มึงไม่กินข้าวเหรอ
ใครครับ
เธออะไรไม่กินข้าวเหรอ
ยังไม่เสร็จเลยกับข้าวยังไม่เสร็จเลยค่ะ
อ๋อกำลังทำกันอยู่เหรอ อ๋อกำลังทำกับข้าวอยู่ ยังไม่หิว ไอหมู ไอหมู ทำอะไรอยู่ ทำอะไร ทำอะไร ฮะ ทำอะไร
Eat your vegetables too, not just meat.
อะไรเนี่ย
อีสาน
กิน
อะไรเนี่ย
อีจ้า
สลัดสลัด
อันนี้เขาเรียกว่าสลัด บอกผมด้วย
Eat it, baby.
สลัดอย่าเล่น
ตอน
อย่าดูมันเนี่ยเอาไว้นี่ไว้นี่ไว้นี่ ไว้ตรงนี้
เธอให้มันกินหมดแล้วกัน No, eat your salad too.
Chicken, chicken. No, no, no.
No more chicken then.
Yeah, chicken.
It's not funny, honey. มันเลือกกินแต่ไก่ KFC ไม่ยอมกินสลัดเลย
Then I want to eat the chicken out.
What do you want?
Chicken.
Chicken.
You want some?
Only chicken?
Yeah.
Really?
Yeah.
Really?
Yeah.
Here is your vegetables.
Then it's back. It's back.
It's good for you. Hey, listen. You wanna go walk? You wanna go walk and play with daddy? Huh?
Yeah.
Yeah. ทำอะไรอยู่คุณดิ
กำลังจะตุ๋นซี่โครงค่ะ แอบกินข้าวอยู่ เดี๋ยวเอาลูกมาสิ มันอยากกินแต่มันไม่ยอมกินสลัดทำยังไงดี
มันจะกินแค่นี้เหรอ KFC นี่เหรอ
ดูสิ หาแล้วนะมันเป็นไร
What are you looking for?
Chicken. I'm looking for chicken.
Huh?
I'm looking for chicken, Daddy.
We have no chicken.
พรุ่งนี้เธอจะไปบ้านพี่ ไหมจ๊ะ
I want.
ไปทำไม
ไปกับเดี๋ยวไปเอาหนังสือให้แก
ได้ก็บอกเดียวไว้
บอกแล้วค่ะ
ก่อนไปก็แต่งตัวดีๆหน่อยนะฟิล์ม แต่งตัวเหมือนนั่นคนเก็บขยะเลย
โอ้โหพี่ดวงดาวพี่ดาได้มาเหรอ
<laughs>
Hey!
แต่งตัวเหมือนคนเก็บขยะเลย
ใช่
ก็ยังดีกว่าตอน
ฮะ
มันนางฟ้า
ใช่ใช่
นางฟ้ากระโปรงมันจะหลุดแล้วนี่ เออเดี๋ยวไปข้างนอกทีเขาขอแต่งตัวเซ็กซี่เลยนะทีนี้
หลังจากไปร้านอาหารเสร็จปุ๊บแล้วก็ไปมขเนาะไปสวนต้นไม้ที่เขาพูดถึงอะเนาะ เดี๋ยวพาไปเดิน
Here.
แล้วก็ไปดูสาวด้วยมข
ไม่ใช่อะไรไม่ใช่ Eat here, you have some meat. Eat salad too.
ไปรีบๆรีบๆหิวแล้ว หืม
เป็นแค่สวนเหรอคะหรือว่างานเกษตร
มันเป็นแค่สวนแต่ว่าตรงงานเกษตรนั่นแหละสวยดีดอกไม้เยอะ
Please.
Yes, we have to get the key for the car.
That people got the key.
Yes sir. Look at me.
Hey. Huh?
โอ้ยูจะไปเที่ยวไหนว้าว <laughs> ไอ้อ้วน เปิดเปิด
ไป go
What?
นี่คือตลาดร.8นะครับผม ร้านก็จะอยู่ ข้างๆตลาดร.8ตรงโลตัส ร้อนมากเลยอากาศวันนี้ แสงจ้ามากแทบจะไม่นั่นเลย อากาศร้อนมากครับ เข้าทางไหน
อุณหภูมิปกติ
ของหวาน
มาเลย
กินอะไร
อะไรก็ได้ บิงซูก็ได้ คนก็เยอะดีนะครับ วันอาทิตย์ก่อนมา ไม่มีที่นั่งเลยโต๊ะเต็มหมด เต็มโต๊ะเต็มทุกอย่างเต็มหมดเลย อะไร ฮะ เหรออยากกินอันนั่นเหรอ ทำไมไม่น่ายินมืดอย่างนี้ นี่ไงสว่างแล้ว
อ๋อ อันนี้แค่สองชิ้นมาสิ sorry อันนี้มันให้แค่สองชิ้นนะถ้านี้มันบวกเพิ่ม
บรรยากาศการตกแต่งร้าน ดีมากๆนะครับได้บรรยากาศดีข้างในแอร์เย็นหน้ามันดำมากเลยครับ ไฟ ไม่ส่องหน้าพี่เลยส่องเลยพี่มุกดา แต่ว่าการแต่งร้านสวยนะครับอาหารอร่อยแล้วก็ ไม่แพงถูกมาก
I do. I want to get some.
ชามะนาวนี่ของใคร ใช่
Okay.
โอ้ยอยู่ อันนี้จะสั่งอะไรให้เขานะกาแฟเนี่ย เอสเปรสโซ่ ใช้ได้อร่อยดี อาหารแล้ว ไอตัวนี้ตื่นแล้ว
Here, Mom, you give it.
No, you learn to wait. If you do not wait, I'm gonna be very mad at you. No, you're not gonna get to eat anything. Hand over your mouth.
Ice cream.
Wait. Wow, what is that? Hand over your mouth, John.
Okay, let me try some.
Jonathan, wait. แม่ช็อกโกแลตอยู่นี่มันนี่ไอเลย
Chocolate.
Yeah, ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต Wait, wait, let me get for you.
Huh?
Sit down, wait for.
You can get for me?
Yeah.
I want to get myself.
No, wait.
อร่อยกันไหม
อร่อยค่ะ
ใกล้หมดแล้ว